สำหรับเมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูการทำน้ำพริกจากปลาส้มนั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกนำปลาส้มมาบี้ให้ละเอียดเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ เล็กๆน้อยๆซะก่อนหลังจากนั้นแล้วเอามาผัดใส่น้ำมัน เพื่อที่จะให้มันสีเหลืองนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็เอาข่ากับตะไคร้มาผัดให้หอมจ้ะ แล้วหลังจากนั้นค่อยเอาเนื้อปลาส้มใส่ลงไปในกระทะแล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ เพื่อให้จะเครื่องกับเนื้อปลาส้มนะคะ เข้าไปนำกันจ้ะ จะได้กลิ่นหอมของกลิ่นเครื่องเทศ กลิ่นตะไคร้นั่นเองจ้ะ หลังจากนั้นแล้วเราก็เติมวัตถุดิบลงไปจ้า ไม่ว่าจะเป็นพริก ใบมะกรูด หอมเจียว กระเทียมเจียว คลุกเคล้าให้เข้ากันไปเลยจ้าพี่ หลังจากนั้นแล้วนะคะ ก็ตั้งไฟอ่อนๆ ปรุงด้วยแป้งนัวค่ะ วัตถุดิบของเราปรุงลงไปเลยนะจ๊ะ ความหอมของน้ำพริกก็เริ่มจะออกมาแล้วจ้าท่านผู้ชม หอมมากเลยเพิ่มสีสันด้วยพริกป่นสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ รสชาติก็จะออกหอมอร่อย หวานสุรสน้อยหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ สามารถเก็บไว้กินได้ยาวนานเลยนะจ๊ะ ดูเลยจ้า แซ่บๆ แซ่บๆจ้ะพี่น้อง อัดใส่กล่องไว้กินนะคะ ได้นานพอสมควรเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งโอ้ย เป็นตาแซ่บอีหลีค่ะ ยั่วๆนำกันจ้ะพี่น้อง โอ้ย น้ำลายไหลจ้า